พบกับอานิมามี้แอนด์แดดดี้พาเพลินนะคะ วันนี้นะคะ จะมากินส้มตำกับ พี่เรากับเรานะคะ นี่ค่ะ
สวยมากเลย
จะมากินส้มตำให้ดูเลย มันจะเผ็ดเราจะแกะน้ำก่อน ลืมบอกเรากินกับยายด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> อร่อยมากโอเค
แคบหมูด้วยนะคะ มีสาหร่ายด้วย แล้วก็ส้มตำนั่นแหละ <laughs> นี่
ใส่ผักลงไป ใส่มาอีกเห็นไป เห็นแล้วอันนี้ต้องย้ำใหม่ก็
เราต้อง พี่เรากินกับผักเรากินกับแคบหมู อร่อยอร่อย
เอาทอดไข่ไว้ใช้นั่นมา อร่อยมากโอเค
อร่อยมาก
ต้องไปแม่ออกบ้างแน่ <laughs> ต้องตำใหญ่นี่
ยายเราพูดเรา พูดไทยไม่ได้
อืม
ตอนนี้เราอยู่ยาว <laughs> เราเป็นลูกครึ่งไทยลาว
อืม อืม
พี่เราก็เป็นไทยลาว นี่พี่เรา
ที่เราเป็นลาวหมด พ่อไหม
พี่เราพูดไทยได้แต่เป็นคนลาว
อืม
แต่ยาย
คนอีสานคนอีสานเหมือน
เป็นคนอีสานพูดไทยไม่ได้
อืม ถูกต้อง
ต้องพูดอีสานเท่านั้น
อืม ถูกต้อง
แม่ เรา
ก็อีสานเหมือนกัน
เป็นคนอีสานไทยเหมือนกันแต่พ่อเราไม่ได้เป็นคนอีสานไทยพ่อเราเป็นไทย เผ็ดมาก สาหร่าย อ่ะ <laughs> ส้มตำส้มตำ ส้มตำมันเผ็ดไม่อยากกินส้มตำเลย เผ็ดมาก
เราจะไปซื้อไหมบ้าง ซื้อมาซื้อไป
เราฝึกกินเผ็ดอยู่ตอนนี้นะคะ
เอากินเลย
และอร่อยมาก
กินได้ไงเนี่ยหากิน
บ๊ายบายค่ะเราไปกินนะครับบ๊ายบาย